สวัสดีครับ วันนี้ฟุตบอลข้างถนนก็จะมาเผยแข้งแมนยูที่ถูกตัดเกรดนักเตะออกมาเป็นคะแนนตามความคิดของสื่อนอก วันนี้เป็น อี พี ที่สองต่อจากเมื่อวาน มารับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับ คาเซมิโร่ ลุกจากมานั่งข้างสนามลงไปโชว์ฝีเท้าได้ไม่เร็ว แต่กระเสือกกระสนในช่วงต้นเกมนัดกับเรอัลโซเซดาดและยังปรับตัวให้เข้ากับสปีดที่เร็วของลีกอังกฤษไม่ได้ รับคะแนนไปที่ หก เต็ม สิบ เฟร็ด เขาเล่นได้อย่างย่ำแย่ทั้งสองนัดที่แมนยูไนเต็ดประสบกับความประชัยในพรีเมียร์ลีก รวมถึงนัดพ่ายเรอัลโซเซดาด ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกด้วย แม้จะถูกขยับให้เล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นเหมือนกับหมายเลขสิบ ซึ่งเหมือนจะไม่ใช่พื้นที่ที่เจ้าตัวช่ำชอง กระทั่งทีมไม่อาจพึ่งพาได้ รับคะแนนไปที่ สี่ เต็ม สิบ คริสเตียน อีริกเซน ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของแมนยูไนเต็ดอย่างคู่ควร และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของทีมตลอดสี่นัดหลัง รวมถึงเกมสยบลิเวอร์พูล ซึ่งกองกลางทีมชาติเดนมาร์กถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริง รับคะแนนไปที่ เก้า เต็ม สิบ บรูโน่ แฟร์นันเดส ได้สวมบทกัปตันทีมขัดตาทัพแทนแม็กไกวที่ตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรแล้ว และโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น พาทีมขย้ำอาร์เซนอล ตลอดจนซัดประตูโทนให้ทีมบุกไปเฉือนชนะเซาแฮมป์ตัน ซึ่งสามารถช่วยกลบเกลื่อนผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ ได้ก่อนที่เจ้าตัวจะเริ่มร่ายเพลงเตะได้อย่างเข้าที่เข้าทางในหลายเกมหลัง รับคะแนนไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ แอนโทนี พังประตูได้ในเกมประเดิมสนาม พาทีมสยบอาร์เซนอล แต่ถัดมาเงียบสนิทนัดแพ้เรอัลโซเซดาด ก่อนจะกลับมามีบทบาทมากขึ้นในเกมล่าสุดกับเชอริฟที่มอนโดวา รับคะแนนไปที่ หก เต็ม สิบ แอนโทนี อีแลงกา มีผลงานจับต้องได้ในเกมชนะลิเวอร์พูล กับการแอสซิสต์ให้จาดอนซานโชสอยตาข่าย และได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในอีกสองเกมต่อมา แต่ไม่มีความโดดเด่นเท่าที่ควร ทั้งเกมพิชิตเซาแฮมป์ตันและเลสเตอร์ รับคะแนนไปที่ หก เต็ม สิบ จาดอนซานโชคลำเป้าไปแล้ว สาม เม็ดในซีซั่นนี้ หลังเท้าบอดมานานนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ของซีซั่นก่อน ยังต้องพิสูจน์ตัวเองถึงความคงเส้นคงวาต่อไป แต่แน่นอนว่ามีบทบาทกับทีมมากขึ้น รับคะแนนไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ มาคัส แรชฟอร์ด กระทุ้งประตูได้ในสองเกมใหญ่กับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล อีกทั้งจัดสองแอสซิสต์ได้เช่นกัน สวมบทบาทใหม่ในฐานะศูนย์หน้าตัวเป้าได้อย่างเหมาะเจาะ อันเป็นตำแหน่งที่ผีแดงต้องการอยู่พอดี รับคะแนนไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ คริสเตียโน โรนัลโด เริ่มซีซั่นในฐานะตัวสำรอง และยังระเบิดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ หลังถูกส่งลงบู๊เป็นตัวจริง สาม เกม แต่มีผลงานดีพอตัวหลังลุกจากมานั่งข้างสนาม ในเกมปะทะกับเลสเตอร์และอาร์เซนอล รับคะแนนไปที่ หก เต็ม สิบ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับคะแนนของนักเตะแต่ละคน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ฟุตบอลข้างถนนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ